สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม Channel ช่องนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยกันง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือ Channel เล็กๆช่องนี้ได้นะครับผม ช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกประจำคลิปนี้กันเลยนะครับ เว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม นะครับ สื่อทางการของทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมารายงานว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับจะลงแข่งเกมอุ่นเครื่องนะครับช่วง pre-season เพิ่มอีก สอง เกมนะครับที่ประเทศเยอรมันนะครับ โดยเกมแรกนะครับทีมลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับทีมคาร์ลูนะครับทีมจากบุนเดสลีกาสอง ในวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ส่วนเกมที่สองนะครับลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับทีมกอยเทอร์เฟอร์นะครับทีมจากบุนเดสลีกาสอง เช่นกันในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ก่อนที่ลิเวอร์พูลนะครับจะเดินทางไปที่ประเทศสิงคโปร์เพื่อลงแข่งกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม และลงแข่งกับทีมบาเยิร์นมิวนิกในวันที่ สอง สิงหาคมนะครับ สรุปแล้วในตอนนี้นะครับโปรแกรมอุ่นเครื่องช่วง pre-season ของทีมลิเวอร์พูลที่ได้รับการคอนเฟิร์มแล้วนะครับมีทั้งหมด สี่ เกมนะครับ ด้านเจมส์เพียร์สนะครับนักข่าวสายหงส์จากเว็บไซต์ The Athletic ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าเจอร์เกนคล็อปนะครับได้นัดลูกทีมนะครับให้กลับมารวมตัวกันฝึกซ้อมช่วง pre-season ที่สนามซ้อม เอ็กซ์ Training Center ในวันที่ แปด กรกฎาคมนะครับส่วนลูกทีมคนไหนนะครับที่ติดภารกิจลงเล่นให้กับทีมชาติได้สิทธิ์หยุดเพิ่มอีก สาม วันนะครับและให้มาเก็บตัวฝึกซ้อมวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมแทนนะครับเจมส์เพียร์สนะครับยังเปิดเผยอีกว่าเจอร์เกนคล็อปนะครับอยากให้ทีมลิเวอร์พูลลงแข่งเกมอุ่นเครื่องอีกสักหนึ่งเกมนะครับที่ประเทศอังกฤษหลังจากจบทัวร์ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับโดยพรีเมียร์ลีกนะครับจะกลับมาลงแข่งกันอีกครั้งในวันที่ สิบสอง สิงหาคมครับ ประเด็นต่อมานะครับผมเจมส์เพียร์สนะครับนักข่าวสายหงส์จากเว็บไซต์ The Athletic นะครับก็ได้ออกมายืนยันว่าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นะครับได้รับอนุญาตจากทีมไบรตันให้เข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมลิเวอร์พูลแล้ว โดยแม็กอลิสเตอร์นะครับใกล้เป็นผู้เล่นคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลเข้าไปทุกขณะแล้วนะครับและคาดว่าจะเซ็นสัญญากับทีมลิเวอร์พูลเป็นเวลานาน ห้า ปีนะครับส่วนเรื่องนะครับตัวเลขค่าตัวที่แน่ชัดนั้นนะครับยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับแต่เจมส์เพียร์สคาดการณ์ว่าน่าจะมีค่าตัวมากกว่า สิ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับผม แม้จะมีหลายทีมสนใจในตัวแม็กอลิสเตอร์นะครับและทีมลิเวอร์พูลไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแต่ตัวแม็กอลิสเตอร์เองนะครับก็เลือกที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับหลังการพูดคุยส่วนตัวกับเจอร์เกนคล็อปเป็นไปในทิศทางที่ดีครับลิเวอร์พูลนะครับจึงคาดหวังว่าจะปิดดีลแม็กอลิสเตอร์ให้เสร็จสิ้นภายในอาทิตย์นี้ก่อนวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับที่แม็กอลิสเตอร์ต้องไปช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาแข่งกับทีมชาติออสเตรเลียที่ปักกิ่งนะครับเจมส์เพียร์สยังบอกอีกว่าแม็กอลิสเตอร์นะครับถูกเลื่อนขึ้นมาเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลในทันทีนะครับหลังลิเวอร์พูลล้มแผนการซื้อจูดเบลลิงแฮมจากทีมดอร์ทมุนด์นะครับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาทั้งนี้นะครับในฤดูกาลก่อนแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นรวมทุกรายการไปทั้งหมด สี่สิบ นัด ยิงไป สิบสอง ประตูและทำไป สาม แอสซิสต์นะครับอีกทั้งยังพาทีมไบรตันได้เล่นได้เล่นนะครับฟุตบอลยุโรปได้เป็นครั้งแรกอีกด้วยครับ ประเด็นต่อมานะครับผมพอจอยส์นะครับนักข่าว tier หนึ่งนะครับจากเว็บไซต์ The Times นะครับก็ยืนยันอีกคนว่าแม็กอลิสเตอร์นะครับได้เข้ารับการตรวจร่างกายกับทางลิเวอร์พูลแล้วนะครับและกระบวนการต่างๆนะครับน่าจะเสร็จสิ้นทั้งหมดภายในอาทิตย์นี้นะครับพอจอยนะครับยืนยันว่าแม็กอลิสเตอร์นะครับกระตือรือร้นนะครับและอยากร่วมงานกับเจอร์เกนคล็อปมากนะครับตัวเลขค่าตัวของแม็กลิสเตอร์นั้นไม่ชัดเจนแน่นอนนะครับแต่พอจอยเชื่อว่าแม็กลิสเตอร์นะครับน่าจะมีค่าตัวนะครับ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ขึ้นไปแต่ไม่เกิน หกสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับพอจอยนะครับยืนยันอีกครั้งว่าแม็กลิสเตอร์นะครับได้ปฏิเสธทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเลือกทีมลิเวอร์พูลแทนนะครับซึ่งหลังจากปิดดีลแม็กอลิสเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็จะยังคงเดินหน้าซื้อกองกลางหน้าใหม่เข้าสู่ทีมเหมือนเดิมนะครับโดยนักเตะกองกลางนะครับที่ทีมลิเวอร์พูลนะครับสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือเคเฟนตูรามนะครับของทีมนิสนะครับรวมถึงโรมิโอราเวียของทีมเซาท์แฮมป์ตันและไลอันกาเวนแบสของทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เรียกได้ว่าดูทรงแล้วนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับทีมลิเวอร์พูลน่าจะเปิดตัวอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ภายในวันนี้นะครับไม่ช่วงเย็นวันนี้ตามเวลาประเทศไทยก็น่าจะเป็นช่วงกลางดึกของคืนนี้นะครับก็มาลุ้นไปด้วยกันครับ ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข่าวตลาดนักเตะของทีมลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับโดยในวันนี้นะครับผมนำข้อมูลมาจาก สี่ แหล่งข่าวนะครับซึ่งเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ต้องไม่ลืมฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับแหล่งข่าวที่หนึ่งนะครับก็คือเจคอบสไตเบิร์กครับเจคอบสไตเบิร์กนะครับนักข่าวทีมข่าวฟุตบอลนะครับจากเว็บไซต์ The Guardian นะครับซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า หนึ่งแสน แสนสองหมื่น คนนะครับ ก็ได้ออกมารายงานว่าตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลกำลังคิดและพิจารณาอยู่ว่าจะซื้อกาบีเวกาหลังสิ้นหลังนะครับเสร็จสิ้นภารกิจซื้อตัวแม็กอลิสเตอร์ดีหรือไม่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกาบีเวกามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์เท่านั้นครับ แหล่งข่าวที่สองนะครับก็คือแซมดีนครับ แซมดีนนะครับนักข่าวทีมข่าวฟุตบอลนะครับของเว็บไซต์เทเลกราฟนะครับซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า ห้าหมื่น คนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับยังคงมีโอกาสนะครับที่จะซื้อตัวมอยเซสไกเซโดในซัมเมอร์นี้แต่ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินงบประมาณนะครับว่าจะเหลือจะเหลือเงินซื้อเท่าไหร่นะครับหลังซื้อแม็กอิสเตอร์สำเร็จแล้ว ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะครับทีมไบรตันต้องการค่าตัวมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์และทีมเชลซีนะครับทีมอาร์เซนอลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องการตัวมอยเซสไกเซโดเช่นกันครับ แหล่งข่าวที่สามนะครับก็คือทีมมึนเช่นกลัดบักครับทีมมึนเช่นกลัดบักนะครับก็ได้ยืนยันนะครับอย่างเป็นทางการเลยนะครับว่านิวชมัตเคอร์ได้รับการแต่งตั้งนะครับให้เป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของทีมมึนเช่นกลัดบักชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับคนตรงกลางนี้นะครับคนตรงกลางนะครับโดยนิวชมัตเคอร์นะครับคือลูกชายของยอร์กชมัตเกอร์นะครับผอ.กีฬาคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลนะครับข่าวนี้นะครับก็ทำแฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศมีความสุขมากๆนะครับเพราะพวกเขาเชื่อว่านะครับโอกาสที่ทีมลิเวอร์พูลจะได้ตัวมานูโคเน่ผู้เล่นของทีมมึนเช่นกลัดบักนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะนิวชมัตเคอร์คือลูกชายของยอร์กชมัตเคอร์ครับ แหล่งข่าวที่สี่นะครับก็คือโรมาโน่ครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนขยันแห่งยุคนี้นะครับก็ได้ออกมา Here we go อีกครั้งนะครับเพื่อคอนเฟิร์มว่านะครับยังไงยังไงนะครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ก็จะเป็นผู้เล่นคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับล่าสุดนะครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ได้เข้ารับการตรวจร่างกายไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานและจะมีการเซ็นสัญญานะครับหรือเปิดตัวกับลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวตลาดนักเตะของทีมลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับซึ่งผมนำมาจากสี่แหล่งข่าวนะครับที่น่าเชื่อถือนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็อย่าลืมฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่สองเรื่องราวชวนอมยิ้มนะครับและทำแฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศนะครับพากันคิดไปไกลนะครับหลังได้เห็นข่าวและคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทั้งสองเรื่องนี้ครับเรื่องที่หนึ่งนะครับคือเคเฟนตูรามนะครับและมานูโคเน่สองเพื่อนสนิทนะครับได้นัดพบเป็นการส่วนตัวนะครับทำแฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศนะครับพากันสงสัย และตั้งข้อสังเกตว่าพวกเขาทั้งคู่นะครับพบกันเพื่อคุยกันเรื่องของทีมลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้เคเฟนตูรามนะครับและมานูโคเน่เป็นสองนักเตะที่มีข่าวกับทีมลิเวอร์พูลอย่างหนักในช่วงนี้นะครับ และพวกเขานะครับอาจจะปรึกษากันก็เป็นไปได้นะครับว่าจะย้ายมาที่ทีมหรือทีมลิเวอร์พูลนะครับดีหรือไม่นะครับผมนี่ก็เป็นคลิปนะครับ อีกหนึ่งนี่ครับนี่ก็เป็นเป็นมานูโคเน่นะครับมือล้วงกระเป๋านะครับทำท่าเก๊กอยู่ครับพยายามหลบกล้องนะครับไม่ให้เป็นประเด็นครับส่วนนี้ก็คือเคเฟนตูรามนะครับสวมหมวก เท่ๆตามสไตล์ของเขานะฮะ นี่ครับยิ้มฮะเริ่มยิ้มนะฮะ นี่เริ่มโอ้หลุดยิ้มออกมานะครับมานูโคเน่เก๊กขึมไม่อยู่นะครับต้องหลุดยิ้มออกมาจนได้ครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพวกเขาทั้งคู่นัดพบทำไมนะกันช่วงนี้นะฮะก็นะครับทำแฟนบอลลิเวอร์พูลต่างประเทศนะครับคิดกันไปไกลเรียบร้อยนะครับก็มาดูกันครับว่ามานูโคเน่นะครับและเคเฟนตูรามนะครับจะเป็นสองผู้เล่นคนต่อไปของทีมลิเวอร์พูลต่อจากอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์หรือไม่นะครับ และเรื่องที่สองนะครับก็คือคลิปและภาพนะครับระหว่างอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับเข้าไปตรวจร่างกายนะครับที่ลิเวอร์พูลนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นนะครับคลิปตอนกลางวันนะครับและก็คลิปนะครับและภาพตอนกลางคืนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพนะครับตอนกลางวันนะครับก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับก็เดินเข้าไปนะครับเพื่อตรวจร่างกายนะฮะนี่ก็เป็นคลิปช่วงกลางวันนะครับและก็นี่ก็เป็นภาพนะครับของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ตอนกลางวันนะครับโดยมีแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับยืนดูอยู่นะฮะนี่ครับมานะครับคุมหัวนะฮะ นี่ก็เป็นภาพช่วงตอนกลางวันนะครับ และต่อมานะครับก็เป็นคลิปคลิปภาพตอนกลางคืนนะครับเป็นรถแวนนะครับที่เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับว่ารถแวนคันนี้นะครับมักนะครับจะพาตัวนะครับนักเตะคนใหม่นะครับมาตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาที่ลิเวอร์พูลซึ่งผู้ถ่ายคลิปนี้นะครับก็ถ่ายคลิปนี้ในช่วงตอนกลางคืนนะครับและคาดการณ์ว่ารถแวนคันนี้นะครับกำลังรอรับนะครับแม็กลิสเตอร์กลับบ้านอยู่นะฮะนี่นะครับก็เป็นรถแวนนะครับนี่ที่สนามซ้อม เอ็กซ่า Training Center นะครับผม ส่วนอีกคลิปนะครับส่วนอีกคลิปนะครับก็เป็นนะฮะคลิปนะครับตอนรถแวนนะครับออกมาจากสนามซ้อม เอ็กซ่า Training Center นะครับโดยผู้ถ่ายคลิปเชื่อว่า Alexis McAllister น่าเดจะเดินทางกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าลองให้มาเดากันเล่นๆนะครับผมเชื่อว่าเมื่อวานนะครับตลอดทั้งเมื่อวานนะครับ Alexis McAllister นะครับก็เสียเวลากับลิเวอร์พูลไปแบบเต็มๆนะครับทั้งในเรื่องของการตรวจร่างกายนะครับและบางทีก็อาจจะมีการถ่ายภาพเปิดตัวนะครับเอาไว้ด้วยเลยทีเดียวนะครับทำให้แม็กลิสเตอร์นะครับต้องเสียเวลาทั้งวันนะครับไปกับการ เรื่องนี้การเปิดข่าวการเปิดตัวนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าคืนนี้นะครับ แม็กลิสเตอร์นะครับจะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทีมลิเวอร์พูลหรือไม่นะครับ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมและติดตามช anel ช่องนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับสามารถช่วยกันง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนรวมถึงการคอมเมนต์นะครับก็สามารถช่วยเหลือช anel เล็กๆช่องนี้ได้นะครับผมคืนนี้นะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเปิดตัวแม็กลิสเตอร์อย่างเป็นทางการหรือไม่นะครับ ถ้ามีข่าวเข้ามานะครับ ผมก็จะรีบออกมาอัปเดตคลิปและข่าวในทันทีให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันชื่นใจนะครับ และพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ